สวัสดีนะครับ สวัสดี <coughs> วันนี้มาถ่ายบรรยากาศที่ถ้ำเลสตีโกดอนกัน <coughs> ก็ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาติดตามช่อง YouTube ได้นะ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศแบบคนเดียวเนาะ ก็แบบสบายๆ กันเนาะ ด้านหน้าก็สังเกตว่าเป็นรูปหัวช้างเนาะ ก็ด้านในเป็นภาพจิตรมากรรม เป็นภาพ เป็นกระดูกช้างบ้าง เป็นด้านส่วนของปอดช้างบ้างเนาะ ก็ด้านหน้าสังเกตว่าเป็นงวงช้าง ส่วนด้านนี้ก็เป็นลำธาร ลำธารก็เป็นน้ำไหลอยู่ ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ชมกัน ในคลิปนี้ มันไม่ค่อยยาวนะ ด้านในนี้ก็สามารถล่องแก่งได้นะ ล่องแก่งไปออกในเขตพื้นที่จังหวัดตรังได้นะ เขตพื้นที่อำเภอปะเหลียนได้นะ ก็ไปออกอีกทางหนึ่ง ด้านในก็ด้านยาวประมาณ 4 กิโล จากปากถ้ำนะ ประมาณ 4 กิโล ไปถึงประมาณ 4 กิโลสุดทางเนาะ ก็ก่อนที่จะสุดทางมันมีสี่แยกในประมาณอีก 1 กิโลเนาะ แล้วก็ไปตรงไปเลย ก็ด้านหน้าก็เป็นโค้งให้เลี้ยว ให้แหลมเข้าไปเนาะ บรรยากาศด้านล่าง น้ำแบบใสแบบสบาย รอยใบไม้ร่วงมาจากข้างบน มาลอยกระทงแบบทุกปีนะ เลยปีที่แล้วก็ไม่ได้มาลอยที่นี่นะ เก็บบรรยากาศกัน ก็อากาศร่มรื่นดี เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศด้านล่างเสร็จเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน ก็เวลาขึ้นบันไดอาจจะชันนิดหน่อยนะ ก็ยังสบายกันอยู่ <laughs> ก็ว่ากันไปนะ <coughs> ก็เป็นช้างตัวใหญ่นะ ตัวแม่เลยนะ ตัวกลางก็เป็นตัวเล็กสุดเนาะ ก็ส่วนนู้นก็เป็นตัวกลางเนาะ คนกลาง ตัวกลาง ก็เป็นชื่อป้ายของถ้ำเลสติโกดอนกัน บรรยากาศนะ วิวแบบสบายๆ นี่ก็เป็นกล้องวงจรปิดเลย ก็นี้พอเดินขึ้นมาก็เจอสะพาน ก็มาอัปเดตบรรยากาศกัน ฝั่งนู้นก็เป็นสะพาน คนทำยูทูบก็ไม่เสียใจเลยนะ ทางเดินก็อาจจะชันนิดหน่อย แล้วก็ที่ป้ายนี้แนะนำต่างๆ นี่ก็เหมือนกันนะ ก็แนะนำ และก็เวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะ ก็ควรปฏิบัติเป็นอย่างไรนะ น้ำสูงประมาณกี่เมตรนะ ก็โดยยูเนสโกเนาะ แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และก็แอปที่ใช้สแกน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวถ้ำต่างๆ เนาะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ ปิดตายอยู่เนาะ เข้าไม่ได้ วันนี้ก็ <coughs> เวลาก็หมดลงแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วย ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ